โอเค มา <coughs> วันนี้มาเล่น Roblox นะจ๊ะ <laughs> อย่าได้ยอดวิวเยอะๆนะวันนี้ มา นี่ไม่ได้ Roblox นะ สุ่มเกมไปเรื่อยๆนะ เพราะเราวันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นอะไรบ้างนะ ก็มา <laughs> เห็นที่หน้าจอใช่ไหม หน้าจอขึ้นแล้วนะ <laughs> Roblox นี่เล่นเกมอะไรดี อืม เล่นเป็นตัวนี่ดีกว่า ชื่อว่าอะไรนะ หลบหลีกอีเวนต์นั่นแหละ มา เล่นกันเพลินๆนะวันนี้ เอา เอา เน็ตหลุด ตาย ตายแล้ว เน็ตหลุด ตายแล้ว เน็ตหลุด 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 stream ยังไม่หลุดใช่ไหมเนี่ย ทำยังไงดีทีนี้ มันติดหลังแล้วมาเยอะ ชะมาชะมา เออ เราสับเข้ามานะ เดี๋ยวเรา อุ๊บ โอ้ย โอ้ กด E กด E กด E กดติด โอ้ย มันติดอ่ะ นี่มันติดเลยทุกคน แล้วก็เน้นอ่ะ คือเสียงโคตรดัง นี่ขนาดเปิดเบาแล้วนะ จะดังไปไหน เรามี Robux อยู่นี่หว่า แต่เรายังไม่ใช้นะ เดี๋ยวเราค่อยใช้ทีหลัง เรามีแปดสิบ Robux นะ อืมหนึ่งนะปั๊บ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  อืม ขออนุญาตย้ายจอโอเคมา ตอนนี้เรามีจอแยกอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา พร้อมอ่านแชทนะ เปิดไลน์ ทำไมหน้าจอ อะไรอะ อะไร Nextbot ขนาดจิ๋ว คืออะไรจ๊ะ โอ้ยโอ้ย ทำไมเราเดินไม่ได้ โอ้ตายแล้ว โอ้ย เพื่อนชุบให้เราหน่อย เพื่อนเราชุบให้เราหน่อยชุบให้เรา เด่นคือเรามีสองหน้าจอแล้วมันเนี่ยมันแบบมันจะทะลุไปอีกจอนึงอะ รีบชุบแล้วเพื่อนเออไปปีนขึ้นไปปีนปีนปีน เออเออ มันติดหลังออกมาเลยเหรอ ไม่นะ ก็ไม่ได้ติด มันอยู่ด้านหลังเหรอ ไหนอ๋อ โอ้โหมาเป็นเงาจะเห็นได้ไงเนี่ย ใช้ Robux ได้นะ หนีก่อน ตอนนี้คือรู้ว่ามันติดหลังมา โอ้ย โอ้ย แต่ละปุ่มกดยากเหลือเกิน เรดาร์จะมีประโยชน์มากเลยนะ เพราะถ้ามันมาใกล้เนี่ยเราก็วิ่งหนีเลย เห็นปะตรงนั้นมีตัวหนึ่ง ตรงนี้เราปิดประตู เออเราปิดประตูเราปิดประตู เราปิดประตูอันหน้าผี แล้วกดกระโดดรัวๆกระโดดรัวๆกระโดดกระโดดกระโดดอยู่ด้านหลังเราโอ้โหเต็มเลย เล่นในคอมมันโกงอย่างนี้แหละ เออจุ๊กจุ๊กจุ๊ก จุ๊กจุ๊กจุ๊ก ขอเรดาร์ด่วน เออ อุ้ย โหย กี่นาทีอ่ะ โอ้หมดเวลาพอดี หมดเวลาพอดีเลย อืม อ่า แป๊บนึงนะ ตอนนี้กำลังกดไปใช้หน้าจอหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อืมแล้วก็กลับไปที่หน้า อืม อืมอืม มา อ่า โอ เค เขาร่วม เมื่อกี้เราไม่อยากใช้ Robux นะมันจะสิ้นเปลืองนะ อ่าต้องปรับกราฟิกนิดนึง อ่าโอเค กราฟิกเรา เอาไว้เพิ่มสักนิดนึงแล้วก็ Robux มันปรับใหม่แล้วมันงงมากเลยคือประมาณนี้แหละ คือมันงงอ่ะมันปรับใหม่แล้วมันงงเกินไป สีมันแบบลายตา ด่านนี้มันเป็นด่านเหมือนเป็นด่านใหม่นะ ไม่เคยเล่นเพิ่งเพิ่งกลับมาเล่น อีเวทเหมือนกัน ที่ตอนนี้เล่นไม่ค่อยเป็นละ ที่รู้ๆคือต้องกดกระโดดรัวๆเสียงคีย์บอร์ดเข้าไมค์แน่นอน แต่ตอนท้ายๆเราจะเล่น obby สักนิดนึงนะ อุ้ย Help me how to จุก ขอวิธีจุกหน่อยจ้า ขอวิธีจุกหน่อย โอ้เราว่ายน้ำติดหลังเรามาเลยอ่ะ โอ้ยอีอีที่เป็นลูกบาสอ่ะติดหลังเรามาเลย ใช่ปะอุ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่กล้าเลยประเด็นคือเราไม่มีสลิงไง โอ้ยโอ้ โอ้จุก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  ติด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 หลังอยู่ติดหลังอยู่ จุกได้ปะ โอ้ติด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 หลังเลย ไปเลยไปอีมัน โอเคไปแล้วมันไปแล้วมันไป สูงไปรีบว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำก่อน เออ ยังไม่ไปไปอ่ะ อืม ลงนิดนึงตั้งไปเลย ตั้งไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้เอาไปตรงนี้ เออ อืม เราต้องไปก่อนนะ อืมหาไอตัว ตรงนี้มีตัวหนึ่งตรงนี้มีตัวหนึ่งนั่น อืมเพราะฉะนั้น ต้องกลับไปตรงนี้ ไม่ประเด็นคือเราอะต้องหาที่จูกับเพราะแบบเนี้ยที่จูเยอะมาก เพราะถ้าเราวิ่งหนีเฉยๆอะยังไงก็ไม่รอดอะเพราะแต่ละตัวแบบไม่ได้ตัวธรรมดา ว่ายน้ำ รีบขึ้นฝั่งเวลาว่ายน้ำมันจะวิ่งช้า ต้องรีบไป กันต่อ ไปใช้ สองหน้ามาเลย สองหน้ามาเลย เฮ้ย เล็กสะบัดลอยได้อุ้ย ตายแล้วโอ้โหมันไม่ทันอะ คือมันไม่มีเสียงอะไรเลยทุกคน อืมอืม อืม แย่แล้ว อืม อืมอืม โอเคเรากลับมาเกิดใหม่ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย เราเหลือโคล่าแค่สี่อันเลย ไม่เราต้องห้ามตายห้ามตายจบแล้ว โอ้ยกากกาก อันนี้ชิวๆ เดี๋ยวเราขอออกหน่อย อืม กด M อืม เราขอมาซื้อของหน่อย ผมอยากจะซื้อ ตัวสลิงอ่ะ เรามีเงินหมื่นหนึ่ง ชิวๆเออสิบห้าไปเลยจุกๆอืมแล้วก็ซื้อตัวเนี่ย อืม เขาเรียกว่าอะไร disable อืม โคล่าไปเลยกดรัวออโต้คลิกนะ อุ้ยมีระเบิดควันด้วยอ่ะอืม โอเคมา เริ่มกันต่อ อืมกลับมาโอเค อืม ตอนนี้ของเราเต็มเรียบร้อย เราจะเอา ตัวนี้เป็นหลัก อยากได้ challenge โหมดมืดอะเพราะไฟฉายไม่ค่อยได้ใช้เลยซื้อมาตั้งแพง โอ้ยแต่มันติดหลังมาเลยอะเรดาร์ดังมาก ใช่ปะโอ้ยชัดเลย ชัดเลย จุ๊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  นี่ด้านหลัง ด้านหลังเราเต็มเลย ฉันจะต้องดื่มโคคาโคล่าโอ้โหแล้วติด เราไม่มีที่ teleport เลยอ่ะ ก็นึกว่าจะมีที่ teleport นิดนึง เปิดยีรัวๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เปิดประตูได้ หาบ้านเข้าอยู่ แต่เนี่ยเราขึ้นไปไม่ได้มันติดมันติดเขาอยู่แล้วมีตัวด้านตามมาตามด้านหลังเรามาแล้วเราตาย มีอะไรอ่ะ อืม ตรงนี้ เราจะต้อง อ่า ยังไง ชิดู เราไปเลยดีไหม มีคนมาช่วยแล้วช่วยหน่อยแล้วเพื่อน เพื่อนเห็นไหมเพื่อน เออเพื่อนช่วยทัน ไม่งั้นเราตายแล้วนะเมื่อกี้ เกือบจะไปแล้วอู้ โห ต้องว่ายน้ำหนี เออแต่ว่ายน้ำมันรอด ประเด็นคือ ติดหลัง นี่แล้วก็จูเราหมุนเราหมุน แล้วก็หมุนเออ สวย อ่ะ อืม พออีกตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นออบบี้คีย์บอร์ด เฮ้ยมีบ้านเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเข้าบ้านดีกว่านะเข้าได้ปะ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ก่อนทำไมเปิดแปลกๆคนดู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  ดู ฮะ เออลูกบิดเปิดแปลกดีชอบ ทำไมเราต้องมายืนใกล้อย่าได้มืดอะมืดขอมืด มืด โบโบ โอ้ยแล้วมันคลาสสิกด้วยขอโบโบแบบใหม่ได้ไหมอะคลาสสิกมันไวเกินไป เกลียดคลาสสิก คลาสสิกมันไวไง ชอบแบบใหม่แบบเก่ามันไวเกินไปมันโกงเกิน เก่ามันโกงเกิน ต้องกินเตรียมเตรียมสปริง เตรียมสปริงเลยเราได้วิ่งหนีมันแน่ มีหลังแล้วปะ มีหลังแล้วตัวนึง มีสักตัวเลยเหรอเออเราเก่งดีเหมือนกัน ตอนนี้ช่วยเพื่อนไม่ได้ต้องช่วยตัวเองก่อนตอนเนี้ยเพราะมันติดหลังเราเต็มเลย speed up ปังปังเลย เออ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 โอ้โอ้ <coughs> ว่ายน้ำนะ อืม ประเด็นคือเราไม่ได้ซื้อ timer มาเลยไม่รู้ว่าเลยกี่นาที ด้านหลังมีปะอืมตัวหนึ่ง แล้วก็ ไฟฉาย please ไฟฉาย please เพราะมันเริ่ม ถึงถึงมันจะสว่างขนาดนี้มันก็มืดนิดดูมืดนิดนึงอะ เปิดไฟฉายเพื่อความชัดนะ อยากเปิดบ้านมากเลยอะอยากเข้าไปซ่อนในบ้าน ลองเปิดดู เห็นป่ะประตูมันล็อก ติดหลังเราตัวหนึ่งนะ เราวิ่งสวนมาเลย เราดื่มโคล่าเรานำนำนำ ความเร็ว speed เราตันอยู่ที่สี่สิบนะ หรือมันเยอะกว่านั้นได้เออห้าสิบห้าสิบ เวลากระโดดเราจะ speed เพิ่มนะ เห็นปะเออเพิ่มเพิ่มมานิดนึง ฉะนั้นเราต้องกระโดดนะกระโดด กระโดด ถ้าเราไอ้นี่อ่ะถ้าเรากินโคลาเท่าไหร่ ถ้าเรากินโคลาได้ประมาณอ่ะ หกห้าเออเยอะอยู่ดีนะไม่หกเจ็ด เมื่อไหร่จะจบอีก ปีนขึ้นต้นไม้ได้ปะ ขึ้นไม่ได้แหละ เฮ้ยเราอยากลองผมอยากลองขึ้นตรงนู้นดู ขึ้นไปหน่อย เออ อืมอืม ขอขึ้นป้อมปราการได้ได้ปะ เออสวย วิวสวยดีนะทุกคน ลงไปดีไหม ไม่น่าลงนะแต่ก็อยากลงแล้วอะมันน่าเบื่อ เดี๋ยวไม่ได้เงิน จบแล้ว มาเดี๋ยวเรามารีวิวอ่ำตัว แมปคีย์บอร์ดนะ ชื่อว่าอะไรนะ อ่ำ คีย์บอร์ด ออฟบี้มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ไงคลิกกี้ อันนี้มีคนเล่นอันนี้น่าจะ ต้องดูปริมาณคนเล่นนะ นี่เหมือนเยอะสุดนะ ใช่ไหมเอออันนี้เยอะสุด ลองเล่นอันนี้ดู โอ้โห <coughs> โอ้โห อืม ไทแมปมันไม่ค่อยโหลดอะ กราฟิกเราต่ำเกินไปอ่ะ แต่ลงมาดิเออ เสียงไม่ค่อยฟินเหมือนที่เขาเล่นกันเลย รู้สึกมันไม่ใช่แบบนี้เลยแป๊บนึงนะ อืมอืม อืมมันจะมีแบบนี้อันหนึ่งเหรอ มันมีหลายแมปอะ ถ้าจำไม่ผิดแป๊บนึงนะ ขออนุญาตหาแบบ เสียง คีย์บอร์ด ออบบี้ ต้อง search หา อืมอืม แบบไหน คลิกกี้คีย์เหรอ คลิกกี้คีย์ทาวเวอร์อันนี้แน่เลย เออต้องอันนี้เมื่อกี้เราเข้าผิดแบบ เอออันนี้ไม่สีฟินของแท้ อีเมื่อกี้นึกว่าอะไรไม่รู้อุ๊ยอุ๊ยโอ้ยแหลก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  เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้คอม โอ้คอม what happened เราต้องเลือกเป็น duplicate หรือ extend ไม่ ไม่ เกิดอะไรขึ้นเนาะ แป๊บหนึ่งนะอ่า โอเคมาแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้ว อ่า เสียงฟินเวอร์ โอ้โห เสียงมันดังปะหรือไม่ดัง ลองดูเสียงดิ เสียงเบาอ่ะทุกคนไม่ได้ยินอ่ะ ทุกคนไม่ได้ยินแน่เลย อืม แบบนี้เปิดเสียงดังๆได้ เออมันต้องแบบนี้สิฟินฟิน เออ ต้องแมปนี้แหละ ไอแมปที่เราเข้าเมื่อกี้ที่คนเล่นเจ็ดพันน่ะไม่สนุกเลย ต้องอันนี้ดีพันเดียว คนน้อยแต่เสียงดี ปั๊บ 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 โอ้ย ยิงโอ้โห โอ้ เราไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยแลกแลกแลกโอ้ย ให้มันแลกอะ โอ้แลกมาก เมื่อกี้ทำไมมันแหลกขนาด เราไปปีนขึ้นตรงนี้ดีกว่า ทุกที่คือเสียงคลิกแคลก จริงเราเอาเจ็ตแพ็คขึ้นไปก็จบแล้ว แต่เราอยากเหยียบไง เหยียบมันมัน อันนี้ปุ่มอะไรอะ spacebar บาร์ โอ้เมื่อกี้เน็ตหลุดมาต่อกันเลย เมื่อกี้เน็ตหลุดนะกลับมาแล้ว อ่าเอ้า หน้าจอเปลี่ยนเฉยเลย โอเคกลับที่ Roblox นะ ป้า ชับชับชับ โอ้ตก เรามีเมื่อกี้เรามีกี่ Robux แปดสิบป่ะ เราซื้อ Robux ดีกว่า เฮ้ยเราตบได้ด้วย พรมวิเศษแม่ พรมวิเศษเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยสองร้อยไม่เอา jetpack ร้อยสี่ห้า อีตบเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดเก้า ขอล่ะสองร้อย โอ้ย กดปุ่มไลค์แล้วเข้าร่วมกลุ่มจะได้วิ่งไว ไม่เอาอ่ะ เราแค่นี้ก็พอใจแล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ เฮ้ยไม่มีทางไปถึงอ่ะ อืม อืม มันติดอ่ะ ไม่งั้นเราไปไกลได้มากไม่งั้นเราไปไกลมากเลย โอ้โห อืม อืม โอเคพอแล้วแหละ โอเคสำหรับวันนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะ ก็มาดู stream กันบ่อยด้วยนะจ๊ะวันนี้คนดูเสร็จประมาณห้าเอ้ย เก้าสี่เออบ๊ายบายเจอกันในอีกจ้ะ stream ทุกวันเสาร์นะบ๊ายบาย เจอกัน น้ำน้ำน้ำ